ครับสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Vespa อ่า s หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเป็นเครื่อง i เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับเป็นโฉมไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ คันนี้สีขาวสวยเดิมนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ รถเจ้าของเดียวนะครับ ยางหน้าหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะฮะ ตัวสีก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับไม่มีรอยหนักนะครับ รถเครื่องเดิมข้างเดิมนะครับเซอร์วิสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะมีรอยข่วนหน่อยนะครับ ตัวแคงเครื่องเป็นเก็บดำ powder coat อย่างดีนะครับ กุญแจชิปมีครบสองดอกนะฮะแล้วก็มีช่องชาร์จโทรศัพท์เป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้นะครับ ปลอกแฮนด์เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้มือเบรกเป็นซ้ายขวาเป็น powder coat นะครับอย่างดีนะฮะ รถสภาพสวยนะฮะโดยรวมนะครับ สภาพสีก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับภาษีขาดหกห้ากันยานะครับต่อโอนได้ปกตินะครับถ้าใครไม่มีเวลาไปโอนเดี๋ยวผมบริการโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ